อยากมีไข่ฟองสวยเปลือกหนา ลองใช้เทคนิคพ่อผมดูนะครับ เทคนิคนี้นะครับคือง่ายมากนะครับ แค่หาหญ้านะครับตามบ้านเราเนี่ยแหละครับเอาไปให้ไก่จิกกินนะครับ อันนี้นะครับผมก็มาหาหญ้าตามข้างคลองบ้านนี่แหละครับ ก็คือมันรกอ่ะ แล้วมันมีผักบุ้งนะครับ แล้วผักบุ้งนะครับ ไก่มันชอบกินมากนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ก็ไปหาหญ้าหวานเพิ่มนะครับ เพราะว่าไก่มีสองคอกนะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับ ผมก็จะให้กินหญ้าหวานนะครับ อันนี้คือปลูกไว้ตามริมคลองข้างบ้านเลยนะครับ แล้วก็เกิดสวยมากนะครับ การทำแบบนี้ทุกวันนะครับ เหมือนเป็นการบำรุงไก่นะครับ ได้แบบธรรมชาติดูแลธรรมชาติเองนะครับ แล้วไก่เวลามันออกไข่นะครับ ไข่มันก็จะเปลือกหนานะครับ แล้วก็ฟองสวยนะครับ คอกไก่คอกนี้นะครับ มีอายุ สอง ปีแล้วนะครับ คือพ่อให้กินทุกวันเลยนะครับ แล้วออกไข่นะครับ จาก ยี่สิบแปด ตัวนะครับ ก็ออกไข่วันละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ฟองนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วอีกคอกหนึ่งนะครับ เป็นคอกที่เอามาใหม่นะครับ อันนี้พ่อผมเลี้ยงเองตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะครับ ให้กินผักกินพืชแบบนี้ทุกวันนะครับ ไก่อะครับแข็งแรงมากนะครับ ไม่ค่อยป่วยนะครับ ก็จะมีป่วยนะครับ แป๊บเดียวก็หายนะครับ เชื่อไหมครับ วันไหนที่ไม่ได้กินแบบนี้ การออกไข่มันก็ลดลงนะครับ มันแตกต่างกับที่ได้กินผักกินพืชแบบธรรมชาติอะ ลองดูนะครับ